สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
เห็นทางแล้วไปคิดแย่งเลยเราเฮ็ดจังไดอยู่
เอ่อบ้านปู่ผ่องนะคะ เอาของมาฝากนะ
พอดีเขามาแต่เหนือปู
มาแล้วฮอดแล้ว
มาแล้วมาฮอดแล้ว
เออ
แล้วเขาได้ปลาหลายหลาย
โอ้
เขาก็เลยเอามาฝาก
ยายเอ้ยพี่น้องมาเด้อ ยิ้มเราอยู่ทางไหน
ย่ารับก่อนไหม รับเดี๋ยวเราก็จะ ยกกันสามคนอยู่แล้ว
มาแล้ว
ย่ารอรับอีกคนนึง เดี๋ยวเรา อ่ะไปไป เป็นธรรมดาเด้อปู่เด้อ
เออเราก็
เออ
เราต้องเฮ็ดปลาร้าแล้วยายผมว่าเลย ผมนอนรักษาอยู่
อย่าเอิ้นเล่าเราอยู่ไหนเนาะ
เราตกการนี้ไม่หรอ
ยา ยาพา เอามาพี่ เอาปลามาเถอะ โอ้เอ็กเอ็กเอ็กแล้ววันนี้เฮ้เฮ้แล้ว
ของมาฝาก
เอาของมาฝากมาจากเหนือ
มาจากนี้ สวัสดีค่ะย่าสวัสดีค่ะ
ว่าที่เจ้า
ค่ะ
บ้านปลา อันนี้ปลาปลาเขาอัดมาแล้วปลาเขาตัดเขาซ่อมเขาเอ็กโคเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ปลากระเดือ
ปลากระเดิดเออปลากระเดิดกับปลาผู้ได้ลาย
เนาะ
นี่ปลาได้ลายนี่จะปลาว่าปลาได้ลาย
อืม อุ้ยสาธุ
แล้วก็ อันนี้
เอาไปวัดไปว่าล่ะ
ป้าแตนแมนป้าแตนว่าเอามาเฮ้อนี่กับปลาแห้ง
เออเพิ่นมาหอดเทิงบ่
อืม
มาฮอดเมื่อวานเนี่ยตอนแรก
จ้าเมื่อวานเมื่อวาน
อันนี้ผลไม้นี้เจ้ากินเด้อผลไม้ไว้
สาธุสาธ
อันนี้มะขามหุวาน
ได้กินแต่น้ำเพิ่น
อืมอ่ะมะขามหวานนี่มาแต่กกอกอัน
ทำบุญเนาะ
จ้า
นี้ปลาแดะอัน เขายังไม่ได้แปลงนะ
จะมาปรุงเหรอ
เขาจะแปลง
จ้า
เอา เขาเจ้าเฮ็ดอันจังได
เขาเอ็กโคไว้ซื่อๆน่ะ
ของพี่อ้อยค่ะย่า
เอออันนี้ของแห้ง
เออของ
ของพี่อ้อย
ของอัน
จ้า
เออเห็น
อ้อย
ไอพิษณุโลก
อยู่
อ่า
เออเพิ่น
เพิ่นบอกว่าให้ย่ามาแปลง
แล้วเจ้าเลยเขาแปลงแบบนี้แปลงเอา
เออ
นะ
อันนักนักเจ้าเอาอันนั้นตักเอาตั้งห้ายกไม่
จะยกไม่ได้หรอก
อืม
ได้ดอก
เจ้าอัดแข็งเนาะ
ตัวบางเนี่ยเออ
อืม
อัดแข็งไว้
อัน
มาปรุงรส
เอาเกลือเสื้อหลายๆนะนะ
เออ
แต่เขาละอัดไว้ตรงนี้แล้วบัดแล้วล่ะเขาไม่ไปได้เอา
เออ
เอ็ดเอ็ดคือของเจ้าเอ็ดนั่นแหละ
โอ้ยกิน
เจ้า
จู่ๆจังจะเฒ่ามาแล้วแล้วแต่
เจ้าเจ้าเจ้าเอ็นเลอร์อันนั้นบอกโคห้ำบ่เลยเลยเจ้าเอ็น
อืม
เขาใส่ขัวเขาขวดข้าวกากห้ำเลย
โคเข้า
เออ
ตำ
กันตำแบบนี้คือเงาแบบนี้
เออ อืม
โอ้แล้วไอ้โคเข้ากะเจอ
เอาแล้วก็เอาใส่ห้ำ ห้ำกับขัวมันยังหอม
อืมหอมเนาะแล้วก็ต้มน้ำบ่เลยเลย
อืม บ่บ่ได้ใส่น้ำเด้
บ่ต้มบ่ใส่น้ำบ่ใส่หยังเอาเสื้อเองมาเลยมันยังเอาเองเนาะ
มันออกเองมัน อืม
อืม
เออ
จะปรับปรุง
โอ้หมักไว้เป็นปีเลยย่าเอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
อืม
โอ้
รักไว้เป็นปีแล้วกินกินเป็นปีพุ่นละ
อืม
มาสามคนบ่
ยาเอ้ย
จ้า
เออ
บ่เพิ่นไปอยู่บ่มื้อเช้า
ไป ไป
ซุ่มลุงเสือไหม
อะ ภาษาขี่รถไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปลุงเสือไม่ได้ไปเลย
บ่ บ่
เราเราเราค้าง แล้ววันอาทิตย์ ค้างไปเบิ่งงัวเออแล้วก็
แม่นอยู่ดอก บ่เห็น
ป้าอันภาษาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปขึ้นรถอยู่หน้าขึ้น
อืม โอ
อืม
รถอยู่หน้าแล้วก็
้จะเป็นปูปลาเขาเจ้าเนาะ
ป้าเขาลายเบิ่งได้
เออ
มากระทกโลกอันนั้น
มาอีหยังก็
มากระทกโลกสาวรสบ่
สาวรสย่า มากระโทโลกนั่นแหละถูกแล้ว
เออก็เดี๋ยวมากระทกโลก
กระทกโลก มาทกกับโลก
อืม <laughs> ปู่บอกว่า
ทั้งทกทั้งโลก
ทั้ง
อืมทั้งนรกกับผู้เอ้ย
มันไม่เปรี้ยวปู่มันหวาน
อืม
อืม
หวาน
ไปห่อข้าวต้มอยู่ข้าวตั้ง
จ้า
เปรี้ยวแล้วจวดเลย
เขาเจ้าเอามาให้ใส่อัน
เออ
ทีเดียว
บ่เอ
เจ้าอ่าเจ้าห่อข้าวต้มโลด
มัน มันสุกแล้ว
เอออันเด็กกล้วย
อืม
มันแก่แล้ว
เออ
จ้า
กินปลาเออเบี้ยว
จ้า
เพิ่นเอามาว่าหั่นล่ะเพิ่นไปสูบอยู่เพิ่นไปจีนหั่นปลาขะแยง
บ่ โอ้ปะคะแยง
ก็ได้อันนั้นแล้วบ่ไปจังหันเพล
ลุงป้านะมีอะไรก็
อืมวันนี้ก็เจ้า
เดี๋ยวไปหา
เอามาฝากเนาะนะคะ
เอาไป ลุงไปบ้านโกโก้
อืม
บ่
ส่วนทางกกอกก็
ป้าแล้วพอดีว่าไปชุดเจ้าเอาไปเถอะ
เอาฝากไปแล้วนะคะแม่พี
ไปดู
อืม
ฝาก
อืม
เอาลุงไปแล้ว
เอาไปส่งที่บ้านโกโก้
อืม
ค่อยน่ะไม่ได้เมินเขา
บ้านกกอกไปน้ำแม่นบ่ผู้ใดไปน้ำ
เขาแม่พี่สับปานไม่เจ้ยเขาไปเนอน้ำนะนะ
อ๋อ โอ้
โอ
ปู่
้
เขาไปเนอน้ำแล้ววันนี้ละมาแล้วลุงแล้วแล้วไปส่งไปส่งโกโก้พร้อมส่งอันนั้นเขาพร้อม
เออ ไปส่ง
อืม
โอ้ยเห็นอยู่เขาเจ้าเปิดให้เบิ่ง
เออ บอก
เออ
เออคลิปนะเนาะ
จะแม่นเนาะ
อืม
จะแม่นอยู่หลังเขาคักว่า
แมนลางผู้แล้วล่ะ
เออ
ลางผู้แล้วล่ะ
ยังว่าหั่นเลย
เออเขาเลยขึ้นไปอยู่ในรถหลังผู้
โอ้ ย
มันขี้ดินขี้ดอนมันคักแล้วไปอยู่เนาะ
อืม
อืม
คนมันล้นโลก
มันคักอีหลีแหละ
ไม่บ้าน
ทำมือแปลนแล้วมันละคักแท้เด้อ
บ้านโกโก้ก็เออบ้านโกโก้ก็เห็นเขามีห้ามก็ขึ้นไปอยู่อยู่ตุคอยกะ
อืม
ถ้ามันหลังผู้มันงามได้
โอ้ยก็งามเลย
อืม
มันหาดเนาะ
คักเด้อ
มันเดินไปมันหลังเพลง
ตาเห็น ผู้อันงัวผู้อันเลาะแถวนี้
เออฮะแต่ว่าบ้านอยู่บ้านปะเขามีบุป้ามีเฮอก็เลยแล้วเออไอ้กิจซับนั้น
อืม
อืม ห้ามเอาไปแล้วแต่บ้านเขามันไม่ได้ห้ามได้ห่วงเพนเลยแล้วมั้งก็ยังได้อยู่ไปอยู่หลังภู
อืม
สารทุกเขา
ตามที่เขาซักผ้า
ได้แล้วบ่
รอนไป ฮะ
ได้ได้จากอันแล้วได้จากอันเป็นอันเป็นอัน
ไม่ได้ คือเก่าแล้วพอได้หยิบอีหล่ะเอ้ย
<laughs>
ให้มันตื่มอีกซะก่อนอืม
ยากเนาะ ยากเนาะ
เพื่อสิได้เฮ็ดแต่จังซี่แล้วพอได้ไป
ไปไปอยู่บ่ไปใส่บาตรอยู่มื้ออื่น
ฮะ
ไปใส่บาตรนำอยู่มื้ออื่น
จังวันนี่ล่ะไปก็ไปคำเขาเอิ้นก็ไปคือเก่า
ภาษามาเอานี่ภาษาไปเอาเนาะ
เขามาเอาเขาสิมาสิเลยเขาสิโทรมา
เออ
ไอซิดมาถาม
เขาอยู่นี่เขา
บ่
เออไอซิดว่าย่าอัน เดี๋ยวเขาจะไปเหรอวะอืม
เออเออ สิไปอยู่จักล่ะ
อืม
คำเขาเจ้ามาหาบได้
อืม
คำเขาเจ้าบ่มาหาบก็ไปบ่ฮอดแหล้วเนาะไกล
ถ้าลุงเสือมาเอาเนาะมาเอา
เออ
กระดอกอืม
ก็มาเอาเออลุงเสือมาเอาแล้วก็ไป
มื้อนี้ก็วันศีลศีลแปดเขาก็บ่ได้ไปนำเขาเจ้า
อืม อืมค่อยกับไปเสื้อบ้านเสื้อบ้านแล้วแล้วก็พาเดี๋ยวมาภาษาขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปโซนแต่พนละ
อืม เออคำมันมาสู่ก็ไปคือเก่าแล้วเขาก็ได้ว่า
อืม
ไปพุ่นไปพี่นั่นแหละ
ปู่อยู่ได้อยู่เด้อมาแล้วก็หาข้าวให้เรากินเนาะ
เออหาล่ะ
เออไม่ยากหรอก
ก็มา
อืม
ต้องได้มาแต่เช้าแล้วก็บ่ยากดอกประตูนี่ก็ได้ยากแต่ว่าไปบ่เป็นคือ
ยาก อืม อืม
อ่ะ ก็มาหาเขา
ย่างย่างไปกินข้าวได้อยู่บ่ปู่ ย่างไปโคได้อยู่บ่
ได้อยู่
อืมได้อยู่
ได้เบิดหั่นน่ะ
เออไข่อยู่ได้อยู่
วันนั้นจะไปก็ไปนะมันนะที่ไป
อืม
อืม
ถ้าจะมีหนาวแล้วอันนั้น
โอ้ยเวลาเลยเย็นลูกว่ะ
มื้อนี้ไม่หนาวก็ดอก เย็นอยู่บ่ปู่
มันบ่หนาวหรอกมันแต่ว่ามันเย็น
มันก็ออก แล้วก็นอน
มันเย็น
เออ
ดักอยู่ในเรือนพุ่นแหละใน
อืม
เย็นกับหนาวก็เดียวกันแหละเนาะ
เออ
เออจ้าเย็นกับหนาว
เย็นกับหนาวอันเดียว
มันเหลือเขาร้อนกับร้อนกันเดียวกันแหละ
<laughs>
คำคำมาอื่นก็สิไปอยู่แต่ว่าให้เขา
อืม
เออ
หยิบที่เขาใหญ่น่ะจะได้ไวเนาะ
อืม
ได้มาไวก็สิได้ไปหาซื้อเอาหั้นแหล้วอีหล่ะ
บ่ไปจะได้
บ่ก็ว้าวไปนี่ละ
เออ
เออ
เนาะเว้า
เจ้านี้เพราะมันได้หลายๆเจ้า
เออ
อะไรหลายๆไปขายเป็นก้อนเลย
มันบ่ยากดอก
แม่นอยู่หั่นล่ะคิดว่าให้มันได้สิบ
อืม
กว่าหน่วยก่อนแม่
สิบอัน เออแล้วก็จังเอาไปแบบนี้
ก็สิหยิบไปเพิ่นแหละ ว่าหั้นพัดลูกหลานมาแต่ปีใหม่นะ
อืม อืม
บ่คู่กันได้ไปซื้อมาซอย โอ้ยจะเป็นสะออนปลา
เออป่าเพอป่า
อืม
คักหลาย
หลายเพอป่าเขานะ
อ่ะยาพาถูกใจป่า
กินหยังก็บ่ ปลาได้ข้อย
สะอ่อน
แม่น มะขามหวานน่ะ
นะมันเยอะนะ
มะม่วงคารอบเออของหวานมะกอก
ถ้าวันมันประกอบเนาะ อืมแซ่บได้มันหวาน
ป่าเมืองข้าว
เออไอ้มืดก็
ไปไปไปไอ้มืดมันบ่บ่ลุก ว่าจะไปโซนมันอยู่ไม่ลุก
ไม่ เราเล่าให้ฟังนะ
มันเมย
เราขึ้นดอยเลยเกียร์อันรถคันนี้เลยทั้งคลัตช์ทั้งเพลิงไหม้ทั้งเบรกไหม้เกือบแล้วว่ารถไหล
โอ้
เออมันจะว่า
จังซั่นล่ะโอ้จะว่าเบิ่ง
ค่อยน่ะค่อยน่ะจนว่าพาเดไปเอเออไก่
แฮงแล่นรถไวเด้ไอ้มืดนี่
เออแมน
เมื่อยข้อยนั่น
ไปน้ำมันน่ะลุ้นอยู่ตลอด
เออ บ่
ตื่นเต้นตลอด
โอ้ยแล่นรถนี่โอ้เป็นแนวนี้ว่ะ
อืม
อืม
ย่าแฮ่งย้านอีหลีเดะ
เออแมน
มีแต่อยากย่างเอาพู้นเดะ
อืม
ผู้ใดขับไวบ่ได้ขี่นำ
มันลุกบ่ได้แล้วมันเมื่อยบักมือมันนอนมันขับ
เออๆแม่น
มันเหยียบคลัตช์ด้วยนะรถมันค่ะ
รถ ห้ามือ
อือผัดแฮ่งมีแต่เหวเนาะ
เออ
พูด
เออยาก็เบิ่งอยู่เนาะ
เบิ่งอยู่
เออ
อีหล่าเปิดให้เบิ่ง
เออไปเฮวนะว่า
อืม
อืมเพิ่นมา
จะไปเพราะว่าไปก็ไปมองเหวมองสั่นแท้เนาะ
โอ้ยเป็นตาเสียวข้อยจักสิก้อยจะไป
อืม
ตองมึงเหวคนละเมื่อยแหละ
ค่อยลงไปหิวค่อยลงไปผู้เขาเอา ค่อยไปแล้ว มาไปแล้วเขาโรงพยาบาลก็ขับรถเขาไปมา
ผู้ใดขับไว้ๆเขาบ่ขี่นำได้รถเอิ้นขึ้นก็บ่ขึ้น
เออ เออ
เบิ่งมันขับรถ <laughs> ย้าน
เห็นคือลุงเสือใครอยู่มันมา
<laughs> อืม
แคบหมูอันนี้
เออ
อ่ะแปดนาทีแล้วบอกเฮา
มื้อนี่ก็ประมาณอีหยังได้เดียวนี้
อ่า
เดี๋ยวยังสิไปอยู่ดอก
อ่า เออเออเออไป
ไปใส่บาตรปะย่ะ
ไปใส่บาตร
อืม
ไอชิดว่าให้ชวนอย่าพาไปใส่บาตรแน่ไปแล้วได้ค่อยว่าแอนอย่าพามาเทื่อนึงแล้วค่อยว่า
เออ อืม
เออ
ต้องว่าโอ้ยอันนี้ก็ได้ เป็นตะนายพอก็ได้ ตายแต่เราเป็นยังไง บอกก็บ่ฟัง
มามา
กินแล้วก็เสียเวลาสิเลย